เรามานำเสนอรถ 4 ประตู D-Max Highlander คันนี้ LDA คันนี้บอกเลยว่าสีดำโฉบเฉี่ยวสวยสุดๆกับคันนี้ สภาพเดิมๆครับลูกค้าทุกอย่างจากโรงงานคันนี้ไมล์น้อยสุดๆวิ่งมาเพียง 11,000 กิโลเมตรเท่านั้นมาพร้อมกับแม็กใหม่ยางใหม่แม็กลายใบพัดอย่างสวยลูกค้าขอบ 18 แต่งเข้ากับรถสวดทรงองค์เอวเลยลูกค้าบอกเลยว่าคันนี้สวยสุดๆดูภายในซะก่อน ยังกะป้ายแดงเลยลูกค้าพลาสติกยังไม่แกะเลยลูกค้าไมล์น้อยมากๆลูกค้าถ้าใครกำลังมองหารถ4ประตูอยู่บอกเลยคันนี้ ถูกใจแน่นอนกับ Highlander 4 ประตู LDA คันนี้เปิดราคาเบาๆแค่ 590,000 บาทย้ำ 590,000 บาท ประหยัดกว่าป้ายแดงหลายๆแสนลูกค้าอย่าช้าเข้ามาใหม่สีดำคันเดียวเท่านั้นเอง